ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง Lex Arm อยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับ กลับมาที่ภาคโอไรออน สิบเอ็ด ผู้เล่นโลกคู่ขนานสุดแกร่งไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าทำไปหลายคลิปมากสำหรับนักเตะภาคโอไรออนเนี่ยเพราะว่ามันมีเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็มันก็ใหม่ด้วยคนก็ขอเข้ามากันเยอะมาก ก็จะมีซ้ำอยู่ประมาณ สี่ ตัวนะในคลิปนี้ก็จะมีอาซึโตะแล้วก็โกเลมแล้วก็ไอตัวนี้ ซึ่งไอตัวเนี้ยเคยออกคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ยังไม่เคยใช้ถ้าไม่ตายเลยเพราะว่าคลิปนั้นไม่มีโอกาสให้มันได้ใช้อะพลังเต็มปุ๊บผ่านไปก็ไม่ได้ใช้พลังก็หมดอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ตัวนี้เนาะไอผมแดงจำชื่อไม่ได้นะครับมาโดยในคลิปนี้ก็จะมีคิระฮิโนฮิโรโตะนะครับผมอิจิโฮชิมิซึรุอาซิยะครับผมแล้วก็ซากินุมะครับแล้วก็โคโซมารุแล้วก็โนริกะครับซึ่งโนริกะตัวนี้ดับมาเป็นจากภาคดันบอลเซนกิอ่ะเออตัวใหม่ๆในคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันจะสนุกแค่ไหนคลิปนี้ท่านผู้ชมไปลุยกันเลยแล้วกันไม่พูดมากทำเพลง มาครับผม kick off นี่เป็นไงมีมิกซิแม็กด้วยคิระฮิโรโตะเอาเรื่องไหมมิกเลยแล้วกัน <laughs> เปิดเกมมาคิระฮิโรโตะมิกซิแม็กเลยตามมาเป็นไทโยนะจัดพอพอมิกซิแม็กนี่กลายเป็นของเบ้งเลย เอ้า อ๋อลืม <laughs> มาเบิกประตูแรกมาก่อนไทโยอ๋อผมลืมไม่ได้เปิด ulti กูจะวิ่งชนอย่างเดียวเลยเนี่ย เอาฟาวโอลิมอะไรก็ได้บอลแล้วแต่อย่าใช้ท่าไม่ตายเฉยมาโคโซมุรุก่อนก็ได้วะผู้สืบทอดร้านรีซอสของโกเอนจิไม่มีประสานจัดไปอ๋อไอตัวนี้เป็นน้ำมาเป็นจากภาคปะทะโอเกอร์โคตรเท่เลยท่านี้แอนิเมชันสวยนะเกมทำออกมาได้ดีนะหัดไร้ขอบเขตเรียบร้อยครับเบิกประตูแรกแล้วครับผมผู้สืบทอดทอดอะไรวะเขียเอ้ยจะพูดเอาเท่แต่พูดผิดผู้สืบทอดร้านรีซอสของโกเอนจิเออมาคิราฮิโรโตะคิดว่าเป็นไทโยนะคิดว่าเป็นฮิโรโตะ
止めてみせる。無限
มัดไร้ขอบเขตเรียบร้อยเปิดเลยละกัน
クレイジーサンライト。
เอ้าเชี่ยเอ้ยเมาลั่น มาอาเซีย ฟูบุคิอาเซีย มีท่าประสานไหม ชิบหายประสาน ไม่บอกว่าประสานเอนโดไม่น่าใช่อ๋อมันจะมีอีกคนเนาะ เอาใหม่ฟูบุคิ นี่ยืนเท่ๆเลย Wolf Legends หัดไร้ขอบเขต Wolf Legend ก็เอาไม่อยู่หรอวะ ไม่ใช้หัดไร้ขอบเขต จี ไฟ อ่ะคาจิมุไค สมรุ ขวางเอาไว้เอ้ย สมรุอะไรวะโกเลม
私信じてますから。
มาเอ้าเชี่ยยังไม่ขึ้นเวลสามเลย รีบปล่อยไปไหนเนี่ย ผมดาบดาวตกเฉยเลย
止めてみせる。無限
โอ้ใช้ได้เรื่อยๆเลยวะหัดไร้ขอบเขตทาจิมุไค พายุพายุระเบิดเพลิง จะไปพายุพยัคฆ์นะเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวเจอโกเลมเอ้ยโกเลมอีกแล้ว เชี่ยอะไรวะพูดชื่อมั่วไปหมดเลย โกจิน ทำไมผิวมึงไม่ดำวะเนี่ย <laughs> เชี่ยหน้าอย่างเผา มามิสรุ อิจิโฮชิ บาริสต้า ชูด พูดมั่วนะผมพูดมั่วนะเมื่อกี้ที่ทำให้ตายอ่ะผมไม่รู้นะ ปิวไปซะ
任せとけって。
มาโคโซโมรุอีกรอบนึง
本気のプレーを見せてやる。
เอาไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนี่ว่ะ เอา โอ้โหแพ้ กังหันสกัดกั้น แมกมาอะไรสักอย่าง โอ้ชิบชิบหายกูเปิดอีกแล้วตัวนั้น <laughs> อู้อู้เกือบปล่อยไม่ทัน กุนกินิว กุนกุนิว
止め
พลังมึงไปแล้วอ่ะแต่บอลเพิ่งมา
無限ザハンド
เข้าเฉยคุณกูนิวยังเข้าเหรอ อะไรข้อเขียดกาดจังวะ อ๋อ ผมจำได้แล้วผมลืม อันนี้มันเป็น save ผมเองนี่หว่าผมไม่ได้ลง save เอ่อที่มันโหดๆนะครับ save ผมอะผมจะอัพแค่ตัวผมไว้ ฝั่งตรงข้ามพลังก็อาจจะยังไม่เต็มนะครับ ส่วนฝั่งผม เต็มเกือบทุกตัว เหลือแค่เก็บดาวอะ
無限ザ
ถึงว่าแม่งรับไม่ได้เว้ยพลังมันคนละระดับกัน เรียบร้อย เจ็ดศูนย์ มีแค่ครึ่งแรกนะ เฮ้ยทำไมทรงผมโคโซบรูปเห็นแบบนั้นวะนะ เพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกต
行くぞ。
อสโต
止めてやる。
วงล้อวายุ
旋風陣。はあ。
ここは止めた。
行くぞ。
みんな一気に攻めるよ。
みんな戻れ。
นะคิราฮิโรโตะ ชาร์จรอเลย ไม่ใช้ถ้าไม่ตายร่างอวตาร
負けは許さなくってよ。
นี่จัดไป จงออกมาร่างอวตารของฮิโรโตะ
アポロ
ฮิโรโตะอพอลโลนี่ เทพสุริยาอพอลโล
無限ザハンド。決まった。ハットトリックだ。勝つのは僕だ。
โอ้โหประสานด้วย
クロスファイヤー。
โอจินจะรับได้ไหม สวย ซึนามิมันเอาอะซึนามิมันเอาอะ
津波ブースト
ซึนามิบูส
凄まじい威力だ。止める。
สบายบือโกจินบอก โอเค จบครึ่งแรก แปดศูนย์ โนริกะยังไม่ได้โชว์เลย เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย
最後の仕上げだ。
อ้าวทำไมแอนิเมชันตัวละครมันไม่เปลี่ยนให้วะ รูปก็ไม่เปลี่ยน ไอ้สัส <laughs> อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนแค่เหมือนเปลี่ยนแค่โปรไฟล์อะ โดนกำแพงว่ะ เหมือนมันพูดคำว่าเต้าอ้วนเลยนะเนี่ย อย่างภาคจากเกมอะเหมือนมันพูดคำว่าเต้าอ้วน <laughs> เสียงมันโคตรน่ารักเลย ยิบหายแล้ว อู้ เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> นึกว่าคู่ประสาน เบอร์สองจะรับได้ไหม โอจิน รับได้เฉย เช็ดคก อ๋อไอตัวนี้พลังหายอีกแล้ว เอ้าแล้วกูเปิดตีทำไม <laughs> แต่ว่าจะเปิดตีสไลด์เลยแต่มันยิงก่อน สลาตันผันแปร ลองไม่ไม่ใช้ถ้าไม่ตายดิ กูจินพลังหมด ถนอมพลังไว้ก่อน โอ้โห เข้าว่ะ สัตว์เสียอันติฟรีด้วยกู อ๋อ ดีที่มันไม่หายหมด โอเค สวย เริ่มไม่สวยแล้ว อ่า แล้วโคโซมารุพลังก็หมดอีก ยิงชิก็ได้วะ จัดไปเวลสอง
無限だ
มาฮิโรโตะ เอ้า เชื่อปล่อยไม่ทัน ใช้คีกตันเฮดเลยเหรอ เอาไม่ขึ้นแสดงว่าใส่ท่ามาท่าเดียว โอ้ชาประสาน
行くぞ。稲妻。
เรื่องหนึ่งก็พอ
バーニングキャッチ。
アールシーシュート。
凄まじい威力止めてみせる。無限ザハンド。
โอ้เริ่มเก่งแล้วว่ะ
止めた。行くよ。
行くぜ。
มาตัวนี้ได้ลองสักที โอ้โห เพิ่งจะได้ใช้เอา
裁きの
ไม่เปลี่ยนให้สักอย่างเลยหรอ
決意。
ไม่เปลี่ยนแค่โปรไฟล์อยู่หน้าข้างหน้านะ เวนเข้ามาใน เข้ามาเตะก็ไม่เปลี่ยนแอนิเมชันให้ รูปตอนใช้ท่าไม้ตายก็ไม่เปลี่ยนให้ อะไรวะ มอดโคตรกากเลยมอดเนี้ย อ้าวคอโซมารุก็ไม่ได้เปลี่ยนรูปนี่ โอ้ผิดพลาดหลายอย่างเลยเนี่ยมอดเนี้ย
なんというシュート。止めてみせる。マジンザハンド。
เอาพลังหมดเหรอ <laughs> มาสีฟ้าเรียบร้อยครับ ผมเหลือสี่น้อยกว่าโกจินอีกนะ โอเลม นี่เอาพลังมันออก เดี๋ยวกูยิงสวนด้วยคุณกูนิวเลยเนี่ย มาลองดูยิงสวนได้หรือเปล่า Eternal Wizard ยิงสวนไม่ได้วะอุ้ยเที่ยเจาะเข้าไปเลยน่ะถ้าภาษายังเจาะอันนี้ไม่ได้เลยนะ Eternal Wizard แม่งโคตรแรง มาร่างอวตารคิระฮิโรโตะ จัดไป โค้ชสั่งให้ชูดแล้ว
太陽神アポロサンシャインフォース。止めてみせる。マジンザハンド。
จัดไป อิจิโฮชิ มิซึรุ
バリスターショット。強烈な必殺止めてみせる。無限ザハンド。
บิวไปซะคาจิบุไค สิบเอ็ดสอง ยิงถล่มยับยับ มาตัวนี้เวลหนึ่งไปเลย อ่ะทำไมท่านี้กระตุกวะ What the fuck
止めてみせる。
อีกแล้วเหรอ มึงใช้ได้เรื่อยๆเลยปะเนี่ย
キーパー止めた。
อ๋อ ก็คือถ้าถ้ารับได้พลังมันจะเพิ่มเร็วใช่ไหม ถ้าผมเดาไม่ผิด
ナイス。
ซื้อนามิ บูท
くらえ。
โอเค ป้องกันไว้
裁きの鉄槌。
เป้าซุปเปอร์เหยียบปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ มา โนริกะ เปิดเลยแล้วกัน ยิง เดี๋ยวเวลาหมด โนริกะ พี่ไม่เปลี่ยนอะไรให้กูสักอย่าง โดนอีกแล้วเหรอ ยิงรอบแรกก็โดนไอ้ไอ้นี่บล็อกไง มารอบนี้โดนบล็อกอีกแล้ว
無限ザハンダー。
โกเลมก่อนหมดเวลาใช้ซะหน่อย
一人ワンツー。ここは鮮やかにと。
โอเค จบเกมครับ โอ้โห ถล่มประตูยับเลย ยิงไปทั้งหมด สิบเก้า ครั้งเลยวะเนี่ยท่านผู้ชม เป็นประตู สิบเอ็ด ครั้ง ถือว่าโคตรเยอะเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นโลกคู่ขนานใน part นี้นะครับ ซึ่งมีหลายตัวมากที่ผิดพลาดหนึ่งเลยก็คือโนริกะเนาะ เหมือนเปลี่ยนให้แค่โปรไฟล์ตอนเนี้ย ตอนไปลงเตะทั้งรูปทั้งแอนิเมชันตัวละครไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็โคโซมารุรูปไม่เปลี่ยน แต่ว่าแอนิเมชันตัวละครก็พอได้อยู่ แต่ทรงผมไม่ค่อยเหมือน แล้วก็ตัวนี้ไม่เหมือนเลย เหมือนแค่ใส่หมวก <laughs> แล้วก็โกเลมก็ตัวใหญ่แค่นั้นเลยนะครับ ในอีกโกจินก็เป็นผิวขาวแล้วก็หน้าก็ค่อนข้างเผานะครับ ส่วนตัวที่เหมือนเลยก็คือสองตัวเนี้ย อิจิโฮชิกับไอ้ผมแดงเนี่ย อาซึโตะด้วย สกินุมะนี่ทับมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คิระฮิโรโตะนี่ก็จะเหมือนที่รอยสักแล้วก็ทรงผมเนาะรอยสักที่หน้านะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมจบไปแล้วฝากด้วยก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมหลายวันนี้ลิ้นพัน <laughs> ส่วนคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บไปละ